สถานการณ์ทางการเมืองของไทยที่ไม่มั่นคงเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้กระบวนการพูดคุยสันติภาพระหว่างสภาความมั่นคงแห่งชาติและกลุ่มก่อความไม่สงบนำโดยกลุ่ม BRN Coordinate ต้องเว้นวรรคตั้งแต่การพูดคุยครั้งที่ 4 ทำให้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นวันครบรอบ 1 ปีที่กระบวนการพูดคุยสันติภาพเริ่มต้นขึ้นหลายฝ่ายเริ่มกังวลว่าเส้นทางของการพูดคุยอาจจะมาถึงทางตัน ถึงแม้ว่าในระดับนโยบายดูเหมือนว่าการพูดคุยสันติภาพนั้นจะเกิดการชะงักงันนะคะแต่ว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทำให้มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาสังคมต่อกระบวนการสันติภาพให้ยังคงอยู่และดำเนินไปค่ะ การพูดคุยสันติภาพที่ต้องหยุดชะงักนานหลายเดือนสวนทางกับเหตุความรุนแรงที่สูงขึ้นทำให้ภาคประชาสังคมกลายเป็นความหวังหลักของหลายฝ่ายที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนการพูดคุยสันติภาพเพื่อรับช่วงต่อจากภาครัฐแม้ว่าการทำหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้จะยังกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพหรือทำได้ในกรอบที่จำกัดแต่ก็มีความพยายามจากหลายภาคส่วนที่จะหนุนเสริมการพูดคุยยิ่งเมื่อตัวแทนคนกลางอย่างมาเลเซียหรือกลุ่ม BRN ก็แสดงท่าทีตอบรับให้คนกลุ่มนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยสันติภาพระดับพื้นที่
เราทราบว่ามีเพื่อนพ้องในประชาสังคมเหมือนสถาบันปกเกล้าเหมือนหลายๆคนก็ไปพูดคุยอาจจะไม่เรียกเจรจาก็ได้นะไปพูดคุยอยู่ที่ต่างๆไปบาหลีไปอะไรเงี้ยถ้าที่เราทราบเหมือนกับเป็นการคุยลับเป็นการคุยระหว่างที่อาจจะไม่ใช่ระหว่างรัฐบาลกับขบวนการแต่เป็นการคุยระหว่างคนทำงานประชาสังคมกับขบวน ซึ่งเป็นการพูดคุยเพื่ออาจจะรับทราบปัญหาพูดคุยดูทางออก
การพูดคุยสันติภาพเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในลักษณะเปิดเผยรวม 3 ครั้งในประเทศมาเลเซียซึ่งก่อนการพูดคุยจะยุติลงทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการพิจารณาตามข้อเสนอของกลุ่ม BRN รวม 5 ข้อเพื่อแลกกับการยุติการสู้รบด้วยอาวุธแต่ในระหว่างนั้นก็ยังคงเกิดเหตุรุนแรงจากกลุ่มแนวร่วมบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยแต่จากสถิติก็พบว่าการก่อเหตุระหว่างการพูดคุยก็ลดจำนวนครั้งลงทำให้หลายฝ่ายยังคงคาดหวังว่าการพูดคุยจะเดินต่อไป
ความรุนแรงเกิดขึ้นคนมันก็ยิ่ง โหยหากระบวนการสันติภาพขึ้นมาคือมันจะต้องแบบกดดันให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคือเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะทำยังไงด้วยเหมือนกันนะใช่ไหมคะ ซึ่งพี่คิดว่าจริงๆแล้วการพูดคุยคือในวงเล็กๆอะไรเองอ่ะมันก็มีแรงกระเพื่อมด้วยเหมือนกันนะ
ท่าทีของสมช.ที่ยังคงสานต่อการพูดคุยสันติภาพด้วยการบรรจุในนโยบายบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2558 ถึงปี 2560 ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการพูดคุยสันติภาพจะเดินต่อไปซึ่งระหว่างรอให้รัฐบาลไทยมีเสถียรภาพหน่วยงานระดับพื้นที่ก็ควรสานต่อการพูดคุยในทางลับเพื่อให้การพูดคุยสันติภาพมีรากฐานที่มั่นคงTICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน
ผมก็ได้หารือ